วันนี้เราพามาดูรถแนวผู้บริหาร หรือว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ คันนี้เป็นรถตู้ Hyundai H1 ล้อแม็กลายเลเซอร์คัต สวยๆ แท้จากโรงงาน เงาวับทั้งคัน รับประกันโครงสร้างเดิมๆทุกคัน สามารถเข้าศูนย์ตรวจสอบก่อนซื้อได้ หรือไม่มีผู้ชำนาญก็สามารถเรียกเข้ามาดูรถก่อนซื้อได้ เราแฟร์ๆนะฮะ ซื่อสัตย์จริงใจนะครับ เน้นขายแบบจริงใจ ไฟหน้าก็สวยๆ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ไฟหน้านี้ไม่มีคราบเหลืองคราบดำนะ เดิมแท้จากโรงงาน ไปดูภายในกันกระจกไฟฟ้านะครับ พับข้างไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เรือนไมล์ดิจิตอล มีจอ มัลติมีเดียให้ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้ เจ้าของเดิมก็ดูแลดี ตกแต่งด้วยลายไม้นะ เป็นเบาะแนว VIP นั่งได้ 5 ที่นั่งนะครับ ด้านหลัง เบาะหลังก็นั่งได้จริง นั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ บางรุ่นเนี่ยนั่งได้เฉพาะเด็ก แต่คันนี้นั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ฝากระโปรงท้าย เรามาดูตะเข็บนี่ เดิมๆนะฮะ แท้จากโรงงาน ลวดลายการออกแบบจากโรงงานยังอยู่ครบนะ ถือว่าโครงสร้างสมบูรณ์มาก ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก รับประกันเลขไมล์แท้ด้วยนะครับ รถของเราเนี่ยไม่เคยกอไมล์ แท้เดิมๆ ก็อย่างที่บอกไป เราเน้นซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้า คานหน้าก็เดิมๆ ถ้ารถมีชนหนักพลิกคว่ำมาเนี่ยต้องมีรอยเคาะรอยทำสี แต่นี่ไม่ แท้เลยจากโรงงาน ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากข้อความทิ้งไว้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ